ลูกชายโชคชัยนะครับ โชคชัยพิษปูกระทิงยอดวิชา กำลังรอครับ <coughs> ชุดนี้มีสี่ตัวนะครับ สองคู่ ผู้สองเมียสอง นี่อีก นี่ก็โชคชัยนะครับ โชคชัย ลูกโชคชัย สี่ตัว กำลังสวย ครับ ขาวครับ นี่เป็น ซาอิว ซาอิวบวกหลังเขา ธิดาสวรรค์ครับสาลอยลูกเทพ รถสวรรค์ อันนี้ตัวหนึ่ง นี่หล่อครับ ลูกโทน ตัวเดียว สีพม่า หรือด้านจอกเกาะ ลูกสาวมุตตะนอย อันนี้เป็น ลือลั่นจอกเกาะสุดใจน้ำเอสโซบวก ลูกสาว ซาอิว ทับทิมแดงมณีแดงเพชรดำ หลังเขาธิดาสวรรค์ มีลูกสองตัว กับเป็นดำคู่เกิดตัวขาวนะครับแม่นี้ ชายโชคชัย สนใจทักมา รอเขียวปัด แม่นี้เป็น โชคมงคล บวกแม่แดงนะครับจากเพชรดำโชค